สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม อิทธิพัทธ์ ปิ่นละโรจน์วันนี้ 7 มกราคม 2564 นะครับมาพร้อมกับมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุมในช่วง 8-12 มกราคมนี้นะครับล่าสุดนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่ 1 เรื่องความหนาวเย็นในประเทศไทยตอนบนนะครับรวมถึงคลื่นลมแรงในบริเวณของพื้นที่ทะเลอ่าวไทยโดยเฉพาะในรอบนี้นะครับอุณหภูมิจะลดลงได้ถึง 5-7 องศาเซลเซียสซึ่งก็ถือว่าใกล้เคียงกับในช่วงของลมหนาวที่แผ่ลงมาปกคลุมในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะครับไปดูเนื้อหารายละเอียดประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับโดยกรมอุตุนิยมวิทยาระบุนะครับว่าในช่วง 8-12 มกราคมนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะครับทำให้ประเทศไทยตอนบนอากาศจะหนาวเย็นลง 5-7 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงโดยเฉพาะบริเวณพื้นราบของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิต่ำสุด 10-18 องศาเซลเซียสขณะที่บริเวณของยอดดอยและยอดภูนั้นมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 3-13 องศาเซลเซียสและก็มีโอกาสที่จะเกิดน้ำค้างแข็งหรือว่าเหมยขาบในพื้นที่ของภาคเหนือครับส่วนพื้นที่ทางภาคอีสานก็มีโอกาสเกิดปรากฏการณ์แม่คะนิ้งอีกนะครับเหมือนกับในช่วงของเทศกาลปีใหม่นะครับแม้ว่าในช่วงนั้นนะครับบางพื้นที่จะมีอุณหภูมิติดลบอย่างเช่นบริเวณของพื้นที่ทางภาคอีสานเนี่ยนะครับอุณหภูมิติดลบเลยในรอบนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือว่าแม่คะนิ้งในภาคอีสานได้อีก ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะต่ำสุดอยู่ที่ 19-22 องศาเซลเซียสก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่ที่กล่าวไปนะครับดูแลระวังสุขภาพของตัวเองเนื่องจากสภาพอากาศที่มีความเปลี่ยนแปลงเอาไว้ด้วยนะครับ ในขณะที่พื้นที่บริเวณภาคเหนือเจอกับอากาศที่หนาวเย็นลงในขณะที่พื้นที่ประเทศไทยตอนบนเจอกับมวลอากาศที่จะแผ่ลงมาปกคลุมทำให้หนาวเย็นลงแต่ว่าบริเวณของพื้นที่ทางด้านอ่าวไทยครับมรสุมทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคลื่นลมในอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงไปด้วยชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาระบุนะครับว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงเดียวกันนะครับก็คือ 8 ถึง 12 มกราคมครับทะเลอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตรอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2-4 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 4 เมตรนะครับขอให้ประชาชนในภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่จะซัดเข้าหาฝั่งชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับ มาดูความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นรายภาคหลังจากที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมนะครับโดยจะเริ่มเห็นความชัดเจนและการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในช่วงวันที่ 9 มกราคมเป็นต้นไปครับรอบนี้ภาคอีสานมีโอกาสลดลงได้มากกว่าทุกภาคเหมือนเคยนะครับและโดยเฉพาะในรอบนี้อุณหภูมิความหนาวเย็นที่แผ่ลงมาเยือนรอบก่อนนั้นนะครับยังไม่ได้สูงขึ้นมากและแต่ละพื้นที่เนี่ยก็ยังไม่ได้ถึงขั้นร้อนอบอ้าวนะครับเพราะฉะนั้นอุณหภูมิความหนาวเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมก็ทำให้ความหนาวเย็นที่เกิดขึ้นในรอบนี้ใกล้เคียงกับในช่วงของปีใหม่นั่นเองนะครับไปกันที่พื้นที่ภาคเหนือครับภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลงได้ 3-5 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดนั้นจะอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียสสำหรับพื้นราบนะครับส่วนอุณหภูมิบนยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับอุณหภูมิจะต่ำสุด 3-10 องศาเซลเซียสและก็มีโอกาสเกิดน้ำค้างแข็งนะครับส่วนภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลงนะครับ 5-7 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเลขตัวเดียวนะครับ 9 องศาเซลเซียสเหมือนกับในช่วงที่ผ่านมาที่หลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นนครพนมจังหวัดเลยอุณหภูมิเหลือแค่ 9 องศาเซลเซียสเองนะครับส่วนยอดภูอุณหภูมิต่ำสุด 6 องศาเซลเซียสภาคกลางอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสต่ำสุด 19 ถึง 22 องศาเซลเซียสนะครับส่วนภาคตะวันออกลดลง 2-4 องศาเซลเซียสเหมือนกันครับอุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียสไปดูกันที่ภาคใต้มีฝนนะครับเริ่มกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน60%ของพื้นที่ครับย้ำว่าทะเลมีคลื่นสูง 2-4 เมตรโดยเฉพาะที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรภาคใต้ฝั่งอันดามันครับมีฝน30%ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรและปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครอุณหภูมิในรอบนี้มีโอกาสที่จะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสคาดการเอาไว้นะครับว่าอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียสสำหรับในพื้นที่กรุงเทพมหานครในช่วงลมหนาวที่แผ่ลงมาปกคลุมในช่วงของเทศกาลปีใหม่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17-18 องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นในรอบนี้อุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ไว้ว่า 20 องศาเซลเซียสเราลบไป1นะครับก็มีโอกาสที่จะเจอ 19-20 องศาเซลเซียสครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะตรวจสอบหรือว่าปักหมุดสภาพอากาศความหนาวเย็นในแต่ละภาคว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดูจากแบบจำลองสภาพอากาศแล้วก็นำมาแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบเพื่อที่จะเตรียมวางแผนรับมือกับความหนาวเย็นครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ